ก็เลยบอกว่าอธิษฐานว่าขอให้ขายลอตเตอรี่หมดก็แล้วกันคือแบบว่าแต่ในใจคิดว่าก็ไม่น่าหมดนะ
ครับ เพราะส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยหมด
ใช่ไม่ค่อยหมด
นี่มันหมดได้ยังไงอะ
มันหมดได้ยังไงบ่ายสอง
มากันเรื่อยๆนะครับผมมากันอีกแล้วนะครับนี่ อ่าชุดกันฝนพร้อมนะครับแล้วก็มาเช่าบูธนะครับยี่สิบบาทนั่นเอง นะครับคู่ละยี่สิบบาทนะครับไปได้ทั้งวันครับผม นี่ตอนนี้เวลาก็ โอ้สิบห้านาฬิกาแล้วนะครับสิบห้านาฬิกาแปดนาทีนะครับนี่
เด็กมานี่มาช่วยช่วยจับมานี่มานี่
ยังมีมานะครับ
มามานี่ช่วยจับ
แล้วก็พร้อมกับพวงมาลัยนะครับผม
ลองก่อนลองก่อน
นี่คนที่เขาศรัทธาก็ของแท้นะครับ
ดีนะเออ
อืม พี่มาจากที่ไหนกันครับ
ผมนนทบุรีครับผม
โอ้มาจากนนทบุรีเลย มาไกลเลยเนี่ย
พอดีมามามาเที่ยวบ้านญาติก็เลยเลยมา
อ๋อมาเที่ยวบ้านญาติพอดีก็เลยเลยมานี่นะครับผมนี่ เอาขอให้ได้โชคกลับไปนะพี่นะ อ่านี่ครับมากันสามคน
นี่พี่เขา
รองเท้าบูทขาดไม่ได้นะครับเพราะว่าลื่น <laughs> ต้องใส่ไป พอออกมาเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ไปล้างตัวกันตรงโน้นนะครับผมตรงเสื้อพี่เสื้อแดงนะครับผมไปล้างตรงโน้นได้เลยนะครับ
เอออย่าอย่าให้ครับนะ อ๋อคือต้นขาของพี่ใหญ่อ่ะ
ปลายนิ้วอ่ะปลายนิ้วอ่ะ ปลายนิ้วตรงไหนพี่เขียว
บรรยากาศ
เอออย่าอย่าอย่านะ
โอ้โห
ต้องหลวมๆหน่อยนะ
นี่
เอาให้เอาให้พอดีเอาให้พอดีพี่
นะครับ ทั้งวันครับผม <laughs> นะครับตั้งแต่หกโมงเช้ายันค่ำถึงสิบแปดนาฬิกานะครับคนอยู่ที่นี่นะถึงสิบแปดนาฬิกาเลยนะของทุกๆวัน นะครับ มีดอกไม้ตรงโน้นด้วยนะครับผม
ไม่เอาไม่เอา
โอเคครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครั้งหนึ่งครับผมสวัสดีครับอ่ะเห็นว่าพี่
สวัสดีค่ะ
ก่อนมาเห็นว่าคอมเมนต์จากช่องผมเนาะ
ใช่ก็คือ
ว่าจะมา
อธิษฐานจิตในคลิปก่อน
อ่าท่านที่เอาสูตรเดียวกันกับผมเลย
คลิป ใช่ใช่เห็นก็ที่เห็นคุณบอกว่าเออขอแล้วได้ขอให้ได้กี่ให้ล้านวิวหรือยังไงคลิปแรกอ่ะเช้าวันที่สิบหกอ่ะ
อ๋อ อ่าที่ผม อ่าครับที่ผมบอกว่าผมดูคลิปไอ้น้องกุ๊ดไนท์แล้วก็พูดในใจว่า
ใช่ใช่ ใช่
ถ้าผมได้ยอดวิวเท่านี้ผมจะเดินทางมาถ่าย
ใช่
ก็เลยได้มาเอาพี่เห็นคลิปนี้ใช่ไหม
ใช่เห็นคลิปนี้แล้วทีนี้ตัวเองก็ก็แบบขายลอตเตอรี่อยู่แล้วตัวเองก็เลยบอกว่าเอองั้นก็ลองดูมั่งเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าอธิษฐานว่าขอให้ขายลอตเตอรี่หมดก็แล้วกันคือแบบว่าแต่ในใจคิดว่าก็ไม่น่าหมดนะ
ก็เลยทำตาม ครับ เพราะส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยหมด
ใช่มันไม่ค่อยหมด
นี่มันหมดได้ยังไงอ่ะ
มันหมดได้ยังไงบ่ายสองโมงครึ่งลูกค้าเหมาอ่ะ
เออ
สี่สิบสามใบ
โอ้
ลูกค้าเหมาทั้งทั้งที่ลูกค้าคนนี้น่ะมาเดินที่ปั๊มทุกวันแต่ไม่เคยซื้อลอตเตอรี่พี่เลย
อ่า
แล้ววันนั้นอ่ะ ตอนแรกบ่ายโมงเขาบอกว่าไม่กล้าเหมาเขาบอกว่าผมจะเหมาผมไม่กล้าเหมามันเหลือเยอะพอสักสองโมงครึ่งเขาเดินมาดูอีกรอบนึงเขาก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นผมเหมานับให้ผมหน่อย
ครับ
แบบตะลึงเลยแบบเฮ้ยจะต้องไปเพชรบูรณ์เหรอเนี่ย <laughs> อะไรเงี้ย
เออ
เพราะว่าบอกบอกว่าเออถ้าเกิดว่าขายหมดแล้วจะมาไหว้ที่เพชรบูรณ์
ครับ
ก็บอกว่าอย่างนี้ค่ะ
โอ้
ค่ะมีค่ะพี่
แล้วมาจากที่ไหนนะพี่ย้ำอีกทีหน่อย
กบินทร์บุรีค่ะ
กระบินบุรีนะครับผม
ปราจีนบุรี
กี่กิโลนะเนี่ย
สี่ร้อยสามสิบเก้ากิโลประมาณนี้ค่ะ
โอ้ สี่ร้อยกว่าผมก็มาห้าร้อยกว่า
ใช่ มาจากไหน
ตอนนี้ผมตอนที่ผมขับมานะมาจากสระแก้ว
อ๋อสระแก้วเหรอคะ
ใช่บ้านหนองจันที่เขาทหารเขากำลังวุ่นวายกันนะเออ
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะค่ะอ๋อนึกว่าอยู่เป็นคนที่นี่ไม่ใช่อ๋อ
ผมอยู่ตรงนั้น เออไม่ใช่ไม่ใช่ครับ มาจากที่โน่นเลย
อ๋อก็
พอได้ปุ๊บขับรถมาเลย
ก็โอเคแบบคือมันต้องมาเห็นด้วยตาของตัวเองเนาะดูดูในโทรศัพท์มันมันก็จะแตกต่างกันมากแล้วแบบว่าพลังงานดีๆเยอะ
เออแล้วมาเห็นแล้วเป็นยังไง อืม อืมอืม
ก็คุ้มค่ากับที่มา
อ่าระหว่างในกล้องกับที่เรามาเห็นเนี่ยภาพแตกต่างกันเยอะไหมหมายความว่ารูปร่างลักษณะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่แตกต่างกันเยอะเพราะว่ามันจะเห็นเหมือนแบบส่วนหัวส่วนลำตัวที่มันต่อเนื่องกันไปเลยแต่ถ้าในโทรศัพท์มันก็จะเห็นแค่ส่วนส่วนหัว
อืมอืม อืมบางคลิปอาจจะถ่ายไม่หมด
ส่วนลำตัวใช่ใช่
อืม
มันจะไม่สามารถที่จะแบบมองมองเห็นเป็นแบบเป็นหัวเป็นตัวเป็นหางมาอย่างนี้ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ต้องมาดูคือแบบ
ใช่แต่ภาพจริงๆก็สวยเนาะใช่ไหม
ไม่ ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังค่ะ
เออไม่ผิดหวังมาใช่
ค่ะ มารับพลังงานดีๆไปด้วย
พี่มากี่คนเนี่ย
มาสองคนกับพี่สาว
โอ้มากันสองคนโอ้ขับรถกลับยาวเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ ก็น่าจะกลับอะค่ะ ว่าจะแวะกลับไอ้ พระธาตุผาซ่อนแก้วก็ไม่รู้ว่าจะแวะได้หรือเปล่า
โอ้ยมืดก่อนแล้วครับ
จะมืดก่อนหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
มืดก่อนถ้าพี่ไม่นอนค้างคืน
อืมถ้าถ้ามันไม่ได้ก็อาจจะเอาไว้
แต่ถ้าไม่รีบผมว่าน่าจะแวะนอนก่อนคืนนึงก็ได้ที่ไอ้
อืม
ผาซ่อนแก้วนะ
อ๋อค่ะ
เออ ก็ได้มาแล้วคุ้ม
โอเคค่ะค่ะ
โอเคพี่ขอให้ได้โชครอบหน้าครับผม
ค่ะ
ครับเดินทางปลอดภัยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอให้โชคดีเช่นกันนะคะสวัสดีค่ะ
อ่า โอ้โห เดี๋ยวให้ดูตั้งแต่ฝั่งโน้น นี่ครับ โดนฝนนี่เงางามเลยกว่าเดิมนะครับ วันนี้มีคนเอาไม้ไผ่โดนหน้าออกให้แล้วนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ นั่งห่วงยางมาเมื่อเช้านะครับผม นี่ครับ อืมซูมให้ดู ภาพที่ผมถ่ายนะครับกับสายตาที่ดูแบบ ด้วยตนเองก็ภาพเดียวกันนะครับย้ำนะครับเพราะว่ากล้องผมสดมากๆ Samsung เอส ยี่สิบสี่ นะครับ นี่ สิบเท่าเข้าไป ให้เห็นเนื้อหินเลยนะครับ นี่ ท่านหินงูยักษ์นะครับผมตั้งชื่อให้ท่านแล้ว นะครับเป็นไง ชัดแจ๋วนะครับ อ่ามาตรงนี้ครับผมนี่ นี่ครับ สีผิวลวดลาย นะครับของลำตัว ยาวไปเลยครับลำตัวยาวไปเลย
มีตัว
แต่ว่า
นู่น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 
เอออะไรนี่ <coughs> ส่วนลำตัวส่วนหางมานะครับผมที่จริงยาวไปถึงโน่นเลยนะครับ แต่ว่าไม้ไผ่ไม้ไผ่บัง อ่าปึ๊บปึ๊บมาแล้วครับผม ปึ๊บมา โอเคครับเห็นด้านบนไหมครับ เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับผมนี่ ปึ๊บมาตรงนี้เลยครับ โอ้โห หินอะไรจะเหมือนงูขนาดนี้ครับ ปึ๊บมา มาตรงนี้เลยครับ นี่ ซูมไม่เห็นแบบจะๆครับผมนี่ ยี่สิบเท่า นี่ครับยี่สิบเท่าให้เห็นแบบผิวหินเลยครับผมนี่
ย่ออ่ะ
นี่ ดู
tôi nói chuyện mà giờ lúc tao hậu ra đà mà
นะครับ กล้องผมสดนะครับผมว่าสดมากครับผมนี่ นี่ครับผมดูผิว โอ้โห
จะอาตมาตัวเนี้ย
โอเคไหมครับชัดพอไหมครับวันนี้ ชัดเจนนะครับวันนี้
จะน้องมาปวดใจอ่ะ
นี่
อืม
โอ้โห
จะรู้ตาเฮามัน
สาธุกดไลค์กดแชร์ไปครับผม กดไลค์กดแชร์ไปเลยครับ
chỉ khó đâu phải nó đi cho trâu cho trâu đi
มืดตึ๊บ มืดเช่นเคย แต่ก็มีกรวยอยู่ด้วย
คุยเดียว
กรวยนี่ทำไม
มันมีคนเนี่ย
มีคนหลอกไปกลับ ระวังรถนะ พาทุกท่านมาดูบรรยากาศ
เอา มีคนแลนมาเจอนี่
เอา เอา
แลนมาเจอนี่
มาจากตรงไหนอ่ะ
นี่เด็กใหม่นี่นี่
เอา รถ อ๋อ รถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตรงนี้ อืม หนึ่งทุ่ม สามสิบหกนาทีนะคะ ตอนนี้